สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแนลค่ะ โอ้โห นี่นะคะ วันนี้หมอกเต็มเลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ดูนะคะ โอ้นี่นะคะ จ้า เกิดอะไรขึ้น ก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ เข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ FC จ๋า โอ้โห หมอกเต็มเลย หมอกเต็ม หมอกเต็ม นี่ค่ะ หมอกเต็มเลยนะคะ FC โอ้โห โอ้ นี่นะ หมอกเต็ม หมอกเต็ม
ชิม ชิมตอนนี้แหละ
เมาท์มอย
มา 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 เอากล้องมา
เมาท์มอยนะคะ
เออ พอที่จะทำส่งแม่ค้าได้ไหม
อ่ะ เรา
เออ มาชิม มาชิม
เราแบ่งคนละครึ่ง
มาชิมดูเป็นยังไง
เราต้องกินด้วยกัน
เออ
ตายก็ตายด้วยกันใช่ไหม
ทอดน้ำมันดี
หยอกเล่น
อร่อย ผ่าน
ผ่าน ผ่านใช่ไหม
ไม่ผ่าน ถ้าไม่มีนมมาจิ้ม
อ๋อ ไม่ เราไปซื้อเขาน้ำมันมันดำ
ไม่เข้าใจ
เราทอดน้ำมันเอง น้ำมันใหม่ๆ ทั้งนั้นเลย
เออ อร่อยแอน
นั่นแหละ เอา ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้ เพราะทำไว้อยู่
เหรอ เยอะเหรอ
ใช่ เออ ก็เลยเอามาให้ชิมดู
อ๋อ
นะ นู่นนู่น เอาไปเสือ เอาไปเสือชิมนี่
ว่าอยู่สองกล้องจะไม่ปาก
ไม่ก็ป้อนไง ป้อนเลย
อะไร มีอะไรมา
ไปสังโก อาชีพใหม่ของยูทูบเบอร์ อาชีพใหม่ของยูทูบเบอร์
แค่นี้ กักเอา กักเอา อย่าออกมานะ อย่า อร่อยไหม อร่อย
เป็นไง
เหมือนที่ซื้อขายเองที่กินในกรุงเทพเลย
เดี๋ยวเราต้องไปหาแม่ค้าลูกค้าแล้วตอนนี้ ไปหาลูกค้า
เอาอีกใช่ไหม
ไม่ เพราะเรามีเครื่องนวดแป้งอยู่
เอาอีกใช่ไหม
เรามีเครื่องนวดแป้ง
เพราะว่าย่ากินเยอะไม่ได้
เสือบอกว่า
เออ
อะไรนะ
ความดัน
เสือบอกว่า
ต้องกินได้
ถ้ามีน้ำเต้าหู้ก็ดีเนาะ
เมื่อคืนนี้ป้าว่า น้ำเต้าหู้ ไอแอนก็ซื้อมาให้แอน มันไม่ใส่น้ำตาล น้ำเต้าหู้บอกคือบัลล่าอยู่
อ๋อ นี่คือย่าเตรียมตัวแล้ว
เตรียมแล้ว
อ๋อ ไปเป็นเพื่อนป้า อ่ะ เหลืออันหนึ่งกินให้หมดไหม
ค่อยก็กระโดดขึ้นรถชุดพอแล้ว
นี่ไง เสือชอบกิน
ไม่ มันคือย่าเป็น
เออ นั่นแหละ ให้เสือกินเลย ให้เสือกิน
ทำให้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ฝากปุ๊
เอาไปฝากปุ๊เหรอ
มาฝากน้องสาว
ปุ๊
โอ้ย
ไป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  ไปถ่ายหมอกก่อน
โอเคค่ะ
นี่นะคะ สิ นี่นะคะ โอ้โห เป็นไงอ่ะ
เป็นไปได้ยังไงที่มีทะเลหมอกแต่เช้า
ใช่
เคยเห็นที่กกอกแล้วมาเห็นที่จำปาดง เล่นไปดูกัน ไปดูบุญเหลือบุญรอด
เราไม่เคยเห็นเลยนะ
เมื่อก่อนนี้ป้าที่บ้านจำได้อ่ะ เป็นงานวันเกิดลุงนี่แหละ หมอกลงตอนเช้าวันนั้นอ่ะ เช้าของวันที่เราเคยจัดงานให้วันเกิดลุงอ่ะป้าที่บ้านจำได้อยู่
เหรอ
เออ หมอกลงแบบนี้แหละ
เหรอ
แล้วก็เขาก็จะมาตั้งเวทีแต่เช้าตอนนั้นนะ
ดูดิ ดูหน้าจอดิ
หมอกเลย
หน้าจอมันมีหมอกด้วยเนี่ย
หมอกลงเลยนะคะสิ
ดูหน้าจอมีหมอกด้วยเนี่ย
นี่ฮะ โอ้โห หญ้า
โอ้ ข้าว หญ้าเขียวเลยเสือ
หญ้าปองอ่ะ
หญ้านี่นะ หญ้านี่
ไหน
นี่ไง
ดูฝนรินใส่เมื่อวานยิ่งขึ้นเยอะ
เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ หญ้ารูซี่ น้องรูซี่คลอดแล้ว
ขึ้นเต็มเลยเนาะ
ว้าว
ขึ้นมองไปทางไหนก็ใช่
ป๊าด
โอ้โห ดูหมอกนู่น สวยเนาะ
อันนี้ฝีมือสองแม่ลูก
โอ้โห ใครจะคิด
หมอก
หว่านกันเนี่ยแบบไม่รู้ประสีประสา
โดนให้ด้วยนะ
ฮะ
เป็นคนซื้อ สองแม่ลูกเป็นคนหว่าน
เออ
ป้าว่าทำไมไปหว่านก่อน ให้ไปรู้แล้วลูกพาทำก็ทำไปเลย
บ่าวมืดปั่นเสร็จก็ย่าชิหว่านเลย
เออ มันบอกว่ามัน
มืดบอกใช่ไหม
มันบอกว่าหว่านเลยเจ้าน่ะ พากันหว่านหมดนี่บอก บ้าบ่
หว่านโดยที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวล่วงหน้า
ไม่ได้กล่าวอะไรเลย ไม่ได้บอกใครเลย หว่านก็หว่านเลยสองแม่ลูก
หว่านไปทั่วที่ทั่วแดน
หว่านไปทั่วที่
นี่นะคะ
ซึ่งแพลนของป้าคือจะหว่านเป็นแถว
แถวเป็นแปลง
ป้าเขาจะหว่านเป็นแถวเป็นแปลงนะฮะ แต่แม่ลูกบ่าวมืดกับย่าชิหว่านไปทั่วที่ทั่วแดนเลยนะคุณผู้ชม
จะคิดตัวใครก็ไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในคลิปเรียบร้อย
เออ ถ่ายคลิป
อยู่ในคลิปเรียบร้อย
ถ่ายคลิป โอ้ย แม่ก็เป็นหว่าน ก็เลยเรียบร้อย ป้าบอกว่าทำไมไม่รอป้า จักแล้วป้าเอ็ดเอ็ดนั่นแหละ
ก็เลยออกมาแบบมุกอะไรนะ เป็นทุ่งหญ้าแบบมั่วๆ นะครับ ก็ไม่ได้เป็นแถวไม่ได้เป็นแปลงนะฮะ
นี่นะฮะ
ตามความตั้งใจของป้าเนอะนะฮะ
วันนี้หมอกลงเต็มเลยนะคะ FC วันนี้ ไม่รู้โคกหนองนา สงสัยจะหมดฝนแล้วแหละเนาะ หมดฝนแล้วนะ นี่นะ ว้าย นี่นะคะ สวนยางหมดฝนแล้วนะคะ FC นี่นะ อู้ เนี่ย ดูหมอกนะคะ นี่ หมอกขาวขจีไปหมดเลยนะคะ FC อู้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น หมอกลงนะ สวยมากเลยนะ สวย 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 หมอกหมอกลง นี่นะคะ หมอกลง เราก็เดินดูนะ เราชอบหมอก นี่ค่ะ ขาวไปหมดเลยนะคะ FC ในรัศมีที่เราอยู่ไกลๆ นะ ข้าง
หญ้ามันโตไวมาก Good morning.
Good morning เขาบอกเขาอยากออกหญ้าแล้ว เมื่อวานเขาก็ไม่ได้ออก เมื่อวานได้ออกไหม ออกเนาะ
เป็นยังไง
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยังเหลือเพียบหญ้า
ยังเหลือเยอะเลยใช่ไหม
หญ้าเหลือเพียบ หญ้าเหลือเยอะ เต็มอ่างอยู่
มาเมื่อวาน
เพราะว่าเข่งหนึ่งแล้วก็เทให้เมื่อวาน
ประมาณสามเข่งนะ
เหรอ
ประมาณสามเข่งที่เราเกี่ยวใส่รถเข็นมาประมาณสามเข่ง
จ้ะ เดี๋ยวป้าที่บ้านขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะย่า
ตกลงใครจะไป
ก็นี่แหละ สองเฒ่านี่แหละไป อ่ะ นะคะ FC เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ นี่นะคะ FC หมอกลงเต็มนะคะ เราก็ตื่นเต้นนะ แต่เช้าเลยนะคะ ดูดิคะ ว้าย หมอก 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 ครั้งแรกนะคะ สงสัยจะเป็นเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ นะ เข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ FC จ๋า โอ้ นี่นะ หมอกเต็มเลยนะคะ FC คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็พา FC ดูหมอกแล้วก็ไปดูบุญเหลือบุญรอดนะคะ สวัสดีค่ะ